สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันสองรอบนะ รอบเช้าผ่านไปแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นรอบเย็น รอบเย็นนี้แม่บุญจะทำซุปฟักทองนะคะ พระเอกของงานก็คือฟักทอง ตรงนี้ก็จะเป็นฟักทอง แล้วก็กระเทียมสับ หอมใหญ่สับ อันนี้เป็นแครอทนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศ ที่ขาดไม่ได้ก็คืออผงปรุงรสนะคะ หรือที่เรียกว่าเป็นซุปก้อน แม่บุญมีทั้งซุปก้อนแล้วก็มีทั้งซุปที่ทำเอาไว้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำนะคะ แล้วก็มีน้ำมันพืช อย่างแรกเลยที่เราจะทำกัน เอาละ ก็จะเริ่มกันที่การใส่น้ำมันพืชลงไปสักประมาณหนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนโต๊ะที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็มีเกลือแล้วก็พริกไทยด้วยนะคะ อันนี้ก็ตั้งให้เขาร้อนแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้เตาและน้ำมันเริ่มร้อนขึ้นมานิดหน่อยแล้วนะคะ แม่บุญก็จะใส่กระเทียมลงไปก่อน อ้าว ลงไปนู่นเลย ใส่หอมลงไปเลยนะคะพอหอมเริ่มเปลี่ยนสีเป็นใสๆขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เราก็ใส่ อันนี้เป็นฟักทองนะคะ แล้วก็จะใส่ฟักทองกับแครอทลงไปก่อนนะคะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะคะพระเอกของงานก็คือฟักทองนะคะ ก็จะใส่เยอะหน่อย เข้าไป จากนั้นก็ใส่มะเขือเทศนะคะ สีสันของฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ใบไม้เปลี่ยนสี วันนี้เราก็มากินซุปที่สีสันของใบไม้ร่วงกันนะคะ แม่บุญก็จะเติมน้ำซุปลงไปนะคะ ซื้อไก่มาหนึ่งตัวนี่คุ้มมากเลยนะคะ เอาโครงเนี่ยมาทำน้ำซุปแล้วก็เอาชิ้นส่วนของไก่ซึ่งแม่บุญทำไก่กอและไปแล้วนะคะ ให้ชมกัน อันนี้น้ำไม่พอเราก็จะเติมน้ำลงไปอีกนะคะ ตอนนี้เราจะยังไม่ปรุงอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็จะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ลดไฟลงเหลือไฟกลางนะคะ ใส่ซุปก้อนลงไปนะคะ เมื่อกี้ลืมบอก ใส่ซุปก้อนลงไปแล้วก็ ตั้งปิดฝาตั้งทิ้งเอาไว้นะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที อาจจะเป็น ยี่สิบ นาที เพราะว่าฟักทองเนี่ยมันจะเนื้อเหนียวนะคะ ต้องให้เขา คือสุกจริงๆอะนะคะ ถึงจะทำได้ โอเค รอกันนะคะ ตอนนี้ก็ต้มจนเดือดได้ที่นะคะ แล้วก็ จัดการบด ในในหม้อจนเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณมิเชลก็ตักเสิร์ฟตอนนี้หิวข้าวมากนะคะ เติมครีมไปได้นะคะ